เฮ้ยเป็นไรวะวันนี้ อืม หาแป้งไว้ก่อน โดน วิ่งเหมือนได้โดนเลยวะ ช่อนเหรอ โอ้ เอาจนได้ครับ ปลาช่อนครับโอ้โหกัดหลายตัวมากเลย กัดกว่าจะโดน กัดจนสายผมขาดนะครับขาดปุ๊บก็ ไม่ได้ต่อช็อคด้วยเนี่ยใส่เลย ช่อนไซส์โอเคเลยครับเนี่ยครับซัด เตะแก้คันเบ็ดทางเดียวนะครับเอาเสียงมาเรียกมาเนี่ยครับโดนเลย โดนกัดตั้งหลายตัวแต่ <laughs> ไม่ไม่ได้ตัวเลยมันกัดระแวงมากนะครับโอเคครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับ เอาเสียงเรียกเอาครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับ